สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้า
คุณแม่ราตรีศรีวิไลนะคะอ๋อศิลปินแห่งชาติค่ะวันนี้
ค่ะ
ดีใจมากนะคะที่ได้พบคุณแม่
ค่ะ
นะคะ
ตั้งใจตั้ง
วันนี้จัดพิเศษใช่ไหมคะ
ค่ะ
สำหรับการแสดงที่นี่นะคะ
มื้อนี้จัดพิเศษค่ะ จัดพิเศษเพื่อผ้าไทยค่ะ
สมาคมส่งเสริมผ้าไทยค่ะ
สมาคมผ้าไทย ขอบใจได้ลูก
ค่ะ
จัดพิเศษจัดมาใหญ่เลยค่ะ ทีมใหญ่ด้วย แต่เวทีเล็กแต่ค่อยๆขึ้น เปลี่ยนกันขึ้น
อ๋อค่ะ
ดีใจที่ได้รู้จัก
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณแม่ค่ะค่ะ
ค่ะยินดีจ้า
ติดตามชมนะคะราตรีศรีวิไล
ขอให้ผ้าไทยจงเจริญ
ค่ะ <laughs> ผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะ
จ้า
ค่ะ
แม่แม่เป็นคนชอบผ้าไทย
ค่ะ อ๋อ
เป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์เมืองขอนแก่นด้วย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวติดตามชมนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อา ค่ะ
อ่าคือนั่นยาวแต่ข้ายัง คือนั่นยาวแต่ข้ายัง ยาวฟอนยาวฟอน
กำลังปล่อยเสียงอยู่ครับปล่อยเสียง
ฮะ
เขาเพิ่งปล่อยเสียงมา
เอาเหลืออ่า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 โอเคโอเค อ่ะ คุยกันเองเด้อ
เบื้องหลังนะคะ
กลักคาลำมูลปูญาหลานได้เห็นเฮาได้เห็นเป็นมูลมั่งปูญาเฮารักษาไว้ ควรภูมิใจในคุณค่าสืบห้อยตาว่าห้อยปู เอกลักษณ์ไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดินแผ่นฟ้าทรงคุณค่าคานิยม อย่าให้ภายมาหลอกต้มค่าล่มใส่ให้เสียการ บอกลูกหลานเหลนเฮาอย่าได้เมาจนหลงเสือ นอนละเมอจนฟันไล่ล่มสลายสิสูญคาศิลปะวัฒนธรรมงามสง่าประเพณีหีดบานอีสานเข้าของเก่าเดิมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ทีมงานหมอลำประยุกต์นำทีมโดยแม่ครู่ดรราตรีศรีวิไล ศิลปินแห่งชาติสาขาหมอลำประยุกต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำทีมงานมาแสดงให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องมวลในมือนี้ ขอรอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือต้อนรับทีมงานนะครับ
ราตรีศรีวิไลนะคะ ตอนนี้แสดงสดอยู่ที่เซ็นทรัลค่ะ